To ensure all our equations are correct.
มาทุกคนวันนี้มา เล่นแรงนะมาไต่แรงดีกว่าทุกคน
Attackers incoming in 30 seconds.
เล่นฟาร่านะฟาร่า หรือฟาร่าวะเชี่ย
You're so lucky, Tracer. Ever since I was a little girl, I dreamed of joining Overwatch.
ทำไมกูติด คำว่าซาร่าไว้ อย่าแก้ปวดหัวก็คือซา
Maybe you'll still get your chance.
ร่า
Who knows what the future holds?
นี่ปืนทองปืนทองมันไง เข้าไปแก้ไหนไปเออคุณเสียงไม่ได้ยิน มีแรงนะ
4, 3,
สัตว์ตกทำไมอ่ะ
1. Attackers incoming.
Move back.
Stop the payload.
โคตรแรง ตัวไม่ช่วยอ่ะ ไม่ทีไม่ทีไม่ช่วยเลย
Get back.
ต้องคอยยิงปัดอ่ะ
Clearing the area.
โหโซเยอร์ยิงถอดกูขนาดนี้เลยเหรอไอ้สัส มึงกูได้หายใจบ้าง โหโซเยอร์ไม่เอาเรื่อง อย่าจีบแม่งเลยสัส
Sterben nicht.
ยูจินอยู่อ๋อนั่นมัน นี่เกนเจเกนเจโอ้ โอ้ยมาบอกนี่แรงนี่แรงจริงจังหน่อยจริงจังหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะยิงเหรอยิงกูมันเร็วไป เดี๋ยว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  ไอ้สัตว์แค่นี้ยังเก็บไม่โดนเลย เดี๋ยวมึงดิทำอะไรกูอะฮะ กูไม่ไหวแล้ว เล่นเลยใช่ไหมใช่ไหม จะเล่นใช่ไหม ได้เนี่ยกูริปเปอร์เลย ได้กูริปเปอร์เลยเปลี่ยนตัวไปว่าเล่นอะไรกูในชี่ละ
Among you.
เพื่อนร่วมทีมไม่งงมึงจะเล่นตัวอะไรแน่มึงเล่นดีๆนะสัส Teleport
From the shadows.
from the shadow
No ball, please.
What อะไรนะ ตาบอกทุกคนบอกตรงๆนะ เราต้องล่อเมอร์ซี่ก่อนเลย แรงที่หายเลยเปรต เหนื่อยไปเชี่ย มันเก่งหรือกูกากวะเนี่ย <laughs> มันเก่งหรือกูกากเนี่ยไอ้เชี่ย
I will get my revenge.
Can someone contest Soldier?
ผมกำลังงงจริงๆเลยทุกคน อะไรวะ
Walk it off.
อะไร ทีมเมก ระวัง
In position.
รู้สึกผมรู้สึกว่ามันดันเร็วไปปะ ทำอะไรครับนะทำอะไรครับ โอ้ ชาวพุ่งเลย ได้ กูแม็กคีแล้ว
Justice ain't gonna dispense itself.
ยูนิตอเชง ใครอ่ะ ว่าใครเปลี่ยนอ่ะมึงไม่บอกกิมตัวละครอะไรชี้แล้วใครจะรู้วะ
Widowmaker here.
เลือกวินโดว์เกอร์
You can go Bastion.
โคตรเจ็บอ่ะ
Just what the doctor ordered.
You pick window
It's high noon.
but
Draw.
and I need a change
Nice video.
Hold up now.
ไม่โดนเลย ใครเดินมาตรงนี้วะ
Thank you very much. Love you.
Thank you Thank you very much.
See? It's easy.
ไอสัตว์ตกทำไมอ่ะ
Ren, you go. I will hold you. I will hold you.
แม่นชิบ หายเลย
Push, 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 push.
ได้กูเรียกจากแลนได้สัตว์ ไอ้ก็ดู จากแลนเนี่ยครับคือเทพแห่งการดีเฟนส์นะ
Nice.
Where is my ปืน Where is my gun ไหนเชี่ย
Ren purple behind you. Nice.
มึงยิงกูทำไมอ่ะมีร้อยโตที่เนี่ยข้างหน้ามึง10 กว่าตัวเลยมึงเป็นกูเลย
Nice.
อุ้ย skin สวย ผมก็มีผมก็ใช้อยู่ แต่ผมจริงๆผมอยาก หยิบมาเล่นนะครับแต่ผมกลัวเพื่อนร่วมทีมด่าพ่อนะ <laughs> ผมกลัวเพื่อนร่วมทีมด่าพ่อ พ่อผมเคยยิงอะไรวะ
Helden sterben nicht.
ผมว่า Widowmaker โดยเฉพาะแน่เลยว่ะ
It's high noon.
เชื่อไหม
Let's go.
Do I have your attention?
Score
โอ้โหดู frame rate กูไอ้สัส
to 3. Switching sides.
นี่กูเล่นแรงนะ กูว่ากูพยายามแล้วนะ
Prepare to attack.
9 นาทีละ
Select your hero.
Still winnable, guys.
พูดช้าได้ไหมสับในหัวกูอะ แปลได้นะแต่กูแปลไม่เร็วขนาดนั้น Don't see anything <laughs> โอเค โซเยอร์เลยเหรอ เออก็โอเคอะแผนกตุ๋ยอะเหมือนกูอะ มัน เอา Reinhardt ไปก่อนไหม Reinhardt มันยืนเลนดีนะ ว่า Reinhardt ดีกว่าเยอะถึงกูจะพูดไปอย่างนั้น
Justice ain't gonna dispense itself.
ถึงกูพูดอย่างนั้นแต่กูก็ไม่พิมพ์หรอกครับ ปล่อยไปเนี่ย โอ้หล่อนะครับอุ้ยสวย เดี๋ยว
Attack commences in 30 seconds.
We are content of
Location.
nothing on your
Unpleasant.
Sumex.
Ideal for hamsters.
Ash always did hate the food here.
I need from help นะ I need from อะไรนะแฮมสเตอร์ ไม่รู้ว่าผม
Five,
ฟังไม่ทัน
4, 3, 2,
ทำไมเมื่อกี้กระตุกอ่ะโอ้โห
1.
frame rate
Attack commences.
ผมพ่อมึงอ่ะ
Escort the payload.
กูไม่น่าทำอะไรเลยเลือดจะหมดแล้ว
I'm escorting the payload. Assistance requested.
ไม่ได้กูยิงหล่อยไง
My will made real.
Nice.
Schutzengel ist da.
เดี๋ยวอะไรนะ พ่อมึงตอนกู โซเยอร์แม่งโคตรเล่นเก่งเลยสัตว์บอกตรง
Hey. Now, hold up.
กูขอฆ่าโซเยอร์ก่อนได้ไหม มันไส้ส่วนตัว
Get into position.
มันไส้ส่วนตัวไอ้เชี่ย
Welcome back.
ไม่ล็อกที่เดิม เฮ้ยอย่าพ่ออะไรอ่ะกูนอนแล้วเนี่ยเชี่ย
Nice.
My will.
Nice.
เอาดิเอาดิ
It's
อีสานอะไรอ่ะ ยิงโง่ไอ้สัตว์มือกูเลยไอ้สัตว์ไม่ต้องใส่กูเอง แม่งยังไม่เก่งกับไมคีว่ะ
Nanoboost administered.
You fucking coward, man.
Holy shit.
Sleep, sleep, sleep.
Reaper ทำอะไร กูเห็นนะ Reaper ไอซีนะ
It ain't my time.
Enemies reviving. Prepare to re-engage.
จะทันไหมเนี่ยไอเวนเอ้ย ต้องไปอีสานแล้วเนี่ย กูต้องรีบไปอีสานแล้วเนี่ย ไม่อยากพูดนะแต่โซเยอร์แม่งโคตรตัวเป็น ปัญหาต่อไปคือเน็ตกูเนี่ยตอนเนี้ยกระตุกที่หายเลยเนี่ย
My ultimate is almost
สัตว์ปีก สัตว์ปีก บอกแล้วให้เล่นเลยฮะ กูต้องการกระทืบโซเยอร์โดยด่วนอ่ะ
Back in the saddle again.
มึงเก่งนะใช่ไหมโซเยอร์ฮะมึงเก่งนะมึงรู้แน่ว่ากูเป็นใครอ่ะ หนูเพื่อนกูมาแล้ว
60 seconds remaining.
แย่เลย แย่เลยไอ้เหี้ย
It's high noon.
ไม่ให้กูได้คิวเลย ดู skill กู กูไม่อีสานเลยเนี่ย
It appears we have suffered a minor setback.
ใช่
This life's never
แต่ออตายหมดเลยไอ้สัตว์
Time is running out.
กูยังไม่อีสานเลย
Push, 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 push.
ตอนนี้เลยฮะแม่งยังไม่ตายเลย
10 seconds.
พ่อมึง พ่อมึงมาเยอะไปไอ้สัตว์มาเยอะไป ทุกคนนะสรุปว่าผมก็ยังไม่อีสานนั่นเอง ยิงไปพวกมึงอะยิงไปเลย ยิงเลยสัตว์
To ensure all our equations are correct.
มาทุกคนวันนี้
You can go back here.
โคตรเจ็บอ่ะ
Just what the doctor ordered.
ยูพิกวินโด บ้า เต็งกัน
This ain't gonna dispense itself.
แต่กูพูดแบบนี้แต่กูก็ไม่พิมพ์หรอกครับ